คุณกำลังฟัง PRD7Podcast
ทุกเรื่องราวที่ประชาชนต้องรู้ ทุกนโยบายรัฐที่ประชาชนควรรู้
กับรายการคนคุยข่าว ฟังข่าวง่ายๆ ใกล้ฉัน
โดย นิว สุธาวัลย์ โอสถเจริญ
นี่ค่ะบัตรทองไม่สะดุดนะคะสำหรับใครหลายๆคนที่อยู่ในพื้นที่ประสบภัยอย่างเช่นตามแนวชายแดนเนี่ยแล้วเกิดป่วยไข้ขึ้นมานะคะเอ๊ะบางคนบอกว่ากังวลค่ะว่าจะไปสามารถใช้สิทธิ์บัตรทองได้ในโรงพยาบาลหรือเปล่านะคะสปสช.ค่ะเขาบอกว่ามีการจัดระบบรองรับผู้ป่วยในพื้นที่วิกฤตนะคะก็ต้องบอกว่าพี่น้องประชาชนอุ่นใจได้เลยไปดูประเด็นนี้กันค่ะ สถานการณ์ปัจจุบันนะคะก็คือว่าการเกิดความไม่สงบค่ะบริเวณชายแดนไทยกัมพูชาเนาะแล้วก็อุทกภัยในหลายพื้นที่ทางภาคเหนืออาจจะส่งผลกระทบนะคะต่อต่อการที่จะต้องมีการเดินทางเข้าถึงบริการสาธารณสุขของผู้มีสิทธิ์บัตรทองหลายๆคนเป็นห่วงว่าเอ๊ะในพื้นที่เนี่ยโอ้ไม่กล้าที่จะออกไปออกไปจะลำบากหรือเปล่าทีนี้ถ้าเกิดไม่สามารถไปที่โรงพยาบาลสิทธิ์ได้ไปที่อื่นได้หรือเปล่าอันนี้จะสะดุดไหมทางสปสช.ออกมาชี้แจงนะคะว่าไม่สะดุดนะการดำเนินงานของสปสช.เขาบอกว่ารัฐบาลเองก็ได้มีการมอบหมายนะคะให้สำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติหรือว่าสปสช.เนี่ย มีการจัดระบบค่ะ ระบบนี้นี่นะคะเป็นระบบที่จะใช้ในการรองรับเพื่อให้บริการทางการแพทย์ต่อเนื่องแล้วก็ฟรีด้วยสปสช.ประสานนะคะกับหน่วยบริการเนี่ยทั่วประเทศเลยนะคะออกแนวทางที่จะรองรับสถานการณ์จำเป็นคือได้มีการวางแผนไว้แล้วว่าในสถานการณ์ปกติเราก็ให้บริการปกติแต่ถ้าเกิดในสถานการณ์ฉุกเฉินอย่างเช่นชายแดนนะคะพื้นที่ประสบอุทกภัยแบบนี้เนี่ย เขาก็มีการวางระเบียบนะวางแนวทางในการที่จะรองรับ ผู้ที่จะมาใช้สิทธิ์บัตรทองในพื้นที่ตามสถานพยาบาลต่างๆเรียบร้อยนะคะทีนี้ไปดูว่าแนวทางปฏิบัติหลักเนี่ยต้องทำยังไงนะข้อหนึ่งค่ะ ต้องยกเว้นการปิดสิทธิ์ผู้ป่วยหลังเข้ารับบริการคือต้องมีการรักษาต่อเนื่องเนาะข้อสองยกเว้นเกณฑ์การฟอกไต ที่เกินศักยภาพของหน่วยบริการคือก็ต้องฟอกไปก่อนนะคะข้อสามค่ะเพิ่มรอบการล้างไตสำหรับผู้ป่วยที่จำเป็น นะคะจากอาจจะอาทิตย์ละหนึ่งรอบอ่ะด้วยความที่ว่ามันอยู่ในสถานการณ์ที่ไม่ปกตินะก็เพิ่มเพิ่มรอบให้ผู้ป่วยหน่อยเพื่อที่จะเป็นการดูแลรักษาสุขภาพให้กับผู้ป่วยปลอดภัยนั่นเองค่ะต่อไปค่ะ ดูแลผู้สูงอายุในระบบ แอล ที ซี ที่ต้องอพยพนะอันนี้ค่ะเขาบอกว่าใช้งบจากกองทุนร่วมกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นคือต้องยอมรับจริงๆนะคะในพื้นที่ที่เป็นพื้นที่เสี่ยงต่างๆเนี่ย การอพยพผู้ป่วยนะขั้นตอนเนี่ยต้องเยอะทีเดียวนะเพราะว่าในเรื่องของบางทีต้องมีอุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือเนาะที่พร้อมในการ standby ดูแลผู้ป่วยแล้วก็ผู้สูงอายุที่อาจจะอยู่ในภาวะวิกฤตต่างๆเนี่ยนะคะ ฉะนั้นเป็นการทำงานร่วมกันนะคะกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น สำหรับการเดินทางและก็การเข้ารับบริการค่ะ ผู้ป่วยที่ต้องการเดินทางออกจากพื้นที่เสี่ยงมายังพื้นที่กทมหรือว่าพื้นที่อื่นๆเนี่ยให้ถือว่าเป็นกรณีเหตุสมควรเพื่อไม่ถูกปฏิเสธการรักษาคือจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าเช็คประวัติผู้ป่วยเดินทางมาในพื้นที่เราแล้วปรากฏว่าโอ้เขาย้ายมาเขาอพยพมาจากพื้นที่เสี่ยงอันนี้สามารถที่จะเข้ารับการรักษาได้นะคะถือว่าเป็นกรณีสมเหตุสมควรนะเพื่อไม่ให้ถูกการปฏิเสธการรักษา จัดบริการรถรับส่งผู้ป่วยที่มีภาวะพึ่งพิงค่ะเพื่อรับบริการต่อเนื่องภาวะพึ่งพิงก็อย่างเช่นผู้ป่วยที่ติดเตียงคนที่เป็นอัมพฤกษ์อัมพาตที่ไม่สามารถที่จะช่วยเหลือตัวเองได้อันนี้นะมีบริการรถรับส่งนะคะให้สามารถที่จะรักษาได้อย่างต่อเนื่องนะต่อไปค่ะ จัดส่งอุปกรณ์และของใช้จำเป็นนะคะอันนี้ก็ได้มีการประสานไปยังไปรษณีย์ไทยนะคะ Distribution จำกัดในการที่จะจัดส่งค่ะน้ำยาล้างไตเนี่ยให้ถึงบ้านเลยสำหรับผู้ป่วยที่ต้องมีการล้างไตต่อเนื่องนะคะให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นดูแลในเรื่องของการมอบ ผ้าอ้อมผู้ใหญ่โดยที่ไม่เพิ่มภาระพี่น้องประชาชนนะจริงๆเนี่ยในเรื่องของเอ่อสิทธิในการรับผ้าอ้อมผู้ใหญ่อันนี้มีมาแล้วแต่ทีนี้ขอความร่วมมือหน่อยให้อบต.ท้องถิ่นต่างๆเนี่ยนะคะได้มีการส่งมอบตัวนี้ไปยังบ้านผู้ที่อาจจะเป็นผู้ป่วยเปราะบางเนาะให้ควรได้รับสิทธินี้อย่างต่อเนื่องนะคะทีนี้การรับยาและการบริการทางเลือก ผู้ป่วยโรคเรื้อรังสามารถรับยาต่อเนื่องจากโรงพยาบาลใกล้บ้านโดยไม่จำกัดจำนวนวันนะคะสามารถที่จะ walk in ไปรับได้เลยนะคะสำหรับผู้ป่วยที่รักษาต่อเนื่องอยู่แล้ว ขยายสิทธิ์สามสิบบาทรักษาทุกที่ให้ได้ใช้นะคะร้านยาทั่วประเทศเลยนะจะได้สะดวกบางคนก็สามารถที่จะไปปรึกษารับยาจากร้านขายยาได้นะคะประชาชนค่ะสามารถที่จะพบแพทย์ออนไลน์ผ่านแอปที่เข้าร่วมได้อ่าก็เป็นลักษณะของ telemedicine เนาะไม่ต้องที่จะต้องไปโรงพยาบาลอาจจะมาที่แค่รพต.แล้วก็ใช้การคุยกันผ่าน telemedicine ก็ได้เช่นเดียวกันอันนี้เป็นสิทธิ์ที่ต้องบอกว่าเพื่อเป็นการดูแลสวัสดิภาพของผู้ป่วยที่อาจจะอยู่ในพื้นที่เสี่ยงพื้นที่ที่อันตรายแบบนี้เนี่ยนะคะให้สามารถที่จะรักษาแล้วก็ใช้สิทธิ์ตรงนี้นะคะเพื่อดูแลสุขภาพร่างกายให้ปลอดภัยแล้วก็มีอายุที่แข็งแรงได้นะคะนี่ก็เป็นสิทธิ์บัตรทองนะของสปสช.ที่สะท้อนให้เห็นค่ะ
เรื่องดีๆ มีทุกวัน
แค่ฟัง พี อาร์ ดี เจ็ด Podcast